โอ้โห ไม่มีใครให้เรียนรู้รอบตัวเลยนะครับ ล่าสุดทางด้านของคิงโคแอนดี้โคครับ เป็นห่วงราสมุสฮอยลุนครับ ไม่มีใครให้เรียนรู้นะครับ แอนดี้โคตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษครับ แสดงความห่วงใยต่อราสมุสฮอยลุนครับ โดยที่ฮอยลุนเนี่ยไม่มีใครคอยชี้แนะแนวทางในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยตอนนี้ ฮอยลุนในวัย 20 ปีย้ายมาจากอาตาลันตาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในราคา 72 ล้านปอนด์ครับ ก่อนกลายเป็นแข้งตัวหลักของแมนยูทันทีเลย มาฟังสิ่งที่แอนดี้โคได้พูดถึงราสมุสฮอยลุนเนี่ยเขาบอกว่า ผมคิดว่าปัญหาของฮอยลุนคือไม่มีใครที่แมนยูให้เขาได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาเกม ตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับแมนยูนั้น ผมก็มีนักเตะอย่างฮิลส์แล้วก็คันโตนาให้ได้เรียนรู้ แล้วจากนั้นในขณะที่ผมกำลังปรับตัวเข้ากับทีมเนี่ยผมยังสามารถพัฒนาการเล่นของตัวเอง โดยการเล่นกับนักเตะอย่างโซชาเชอริงแฮมแล้วก็ยอก ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อยู่เสมอ แต่ฮอยลุนเขาไม่มีประสบการณ์แบบนั้นอยู่รอบตัว และภาระก็ตกลงมาที่เขาโดยตรง เขาทำงานหนักมากในสนาม เขาอายุยังน้อยและต้องการสร้างความประทับใจ นี่คือความกดดันที่เยอะมากในการโยนใส่นักเตะอายุน้อยคนหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่แอนดี้โคได้เป็นห่วงนะครับราสมุสฮอยลุนครับบอกว่า อยู่ที่แมนยูตอนนี้ไม่มีใครให้เรียนรู้เลยนะครับต้องช่วยเหลือตัวเองทั้งนั้นนะ โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับนี่คือสิ่งที่นักเตะตำนานเนี่ยให้สัมภาษณ์พูดถึงรุ่นน้องครับเป็นห่วง นักเตะในทีมแมนยูอย่างราสมุสฮอยลุนนะ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม